กลับเข้าสู่เบรกที่2นะครับของรายการ World Sport ทาง SMM TV นะครับก็ยังอยู่กันที่ข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกแล้วกันครับแต่ว่าไปดูในระดับสโมสรกันบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีข่าวคราวที่น่าสนใจพอสมควรทีเดียวครับผมเริ่มกันที่เปเป้เรน่าก่อนแล้วกันครับผู้รักษาประตูของทีมหงแดงลิเวอร์พูลล่าสุดงานเข้าแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวไปรับงานถ่ายโฆษณาให้กับโฆษณาประกันชีวิตตัวหนึ่งนะครับในประเทศสเปนนะครับแต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยก็โดนฟ้องครับว่าโฆษณาดังกล่าวเป็นโฆษณาที่ออกไปในลักษณะของการเหยียดผิวนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ดีๆก็เจอเรื่องฉาวเข้าตัวนะครับสำหรับเปเป้เรน่าครับผู้รักษาประตูจอมหนึบของทีมหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแชมป์คาร์ลิงคัพทีมล่าสุดเมื่อถูกองค์กรต่อต้านการเหยียดผิวในเกาะอังกฤษกล่าวหาว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการจุดชนวนปัญหาดังกล่าวขึ้นมาอีกครั้งจากท่าทีของมือกาวหงแดงนะครับที่ไปร่วมแสดงเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทประกันชีวิตในบ้านเกิดชิ้นล่าสุดโฆษณาชิ้นนี้นั่นเองนะครับโดยเนื้อหาโฆษณาดังกล่าวเนี่ยถูกกลุ่ม Operation Black Vote นะครับมองว่าเข้าทำนองดูถูกเชื้อชาติและนำรสนิยมไม้ป่าเดียวกันมาล้อเลียนจากการจับนักแสดงผิวสีแต่งตัวเป็นคนป่าแบบนี้ครับแล้วก็โชว์ความโง่เขลาตีความหมายชื่อของเรน่าผิดแปลกไปจากเดิมในระหว่างได้รับการแนะนำตัวซึ่งในภาษาสเปนิชนะครับมีความหมายว่าราชินีก่อนที่จะกลุ่มคนป่าเนี่ยจะจับมือกาวรายนี้มาใส่มงกุฎดอกไม้เสมือนเป็นการเลือกคู่ครองในช่วงท้ายนะครับนี่เป็นเนื้อหาของ โฆษณาตัวนั้นในตอนที่ถูกกล่าวหาว่ามีลักษณะของการเหยียดผิวเนี่ยนะครับ ซึ่งภายหลังจากที่ถูกร้องเรียนให้ดำเนินการสั่งแบนวิดีโอชิ้นดังกล่าวล่าสุดทางตัวแทนของบริษัทประกันภัยกรุ๊ปปามาเซกูรอสนะครับเจ้าของโฆษณาได้ออกมาแถลงการชี้แจงว่าทีมงานไม่ได้มีเจตนาตามที่ถูกกล่าวหาโดยกลุ่มต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติแต่อย่างใดนะครับ คือถ้ารับเล่นโฆษณาด้วยแล้วสุดท้ายโดนหาว่าเหยียดผิว เป็นโกอยู่เฉยๆน่าจะดีกว่านะครับสำหรับเปเป้เรน่านะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเหยียดผิวที่โซนยุโรปเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียวนะครับนิดหน่อยเนี่ยเรียบร้อยนะครับบ้านเรานี่ด่ากันไฟแลบยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับก็ต่างกันพอสมควรเหมือนกันไปดูข่าวคราวต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับของ คนจีนนะครับ คนในประเทศจีนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของพวกเขามากเพราะว่าในช่วง pre-season นะครับที่จะถึงในประมาณเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้เจอกับ 2 ทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอย่างอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมหลังจากมีรายงานว่าทั้ง 2 ทีมตกลงนะครับที่จะ ยกทีมเนี่ยไปเตะกันที่ประเทศจีนนะครับในช่วงเดือนสิงหาคม โดยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ปืนใหญ่อาร์เซนอล2ยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจัดการลงนามเซ็นสัญญาร่วมกันในการเดินทางมาโชว์ฝีเท้าอย่างสนามกีฬารังนกอันเลื่องชื่อณกรุงปักกิ่งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในแผนงานทัวร์ pre-season ของทั้ง2สโมสรนะครับซึ่งจะมีขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับเกมอุ่นเครื่องนัดดังกล่าวจะมีขึ้นในวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับซึ่งถือว่าตรงกับพิธีเปิดการแข่งขันมหกรรมโอลิมปิกเกม 2012 ที่จะจัดขึ้นในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษพอดิบพอดีครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับทางด้านของ คนจีนนะครับที่จะมีโอกาสได้ดูกับ 2 ทีมนี้ อย่างเราปีที่แล้วก็ได้ดูเชลซีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะได้ดูใครหรือเปล่าอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เอาใครมาก็ได้ครับน่าดูทั้ง2ทีมนั่นแหละครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องนะครับไปต่อกันที่ข่าวของผู้ชายคนนี้ครับโชเซ่มูรินโญ่กุนซือคนเก่งของทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งดูแล้วทำไปทำมามีข่าวลือจากคนสนิทออกมาครับว่าเป็นไปได้ครับที่กุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้จะกลับมารับงานคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับหลังจากอาจจะสามารถพาทีมราชันชุดขาวเป็นแชมป์ในลาลิกาสเปนในฤดูกาลนี้นั่นเองครับผมก็มีรายงานจากคนสนิทของโชเซ่มูรินโญ่นะครับว่าเป็นไปได้เหมือนกันครับว่า กุนซือชาวโปรตุเกสคนนี้นะครับจะกลับมาคุมทีมในแดนผู้ดีอีกครั้งครับโดยมูรินโญ่ตกเป็นตัวเลือกก่อนหน้านี้เนี่ยมูรินโญ่ตกเป็นตัวเลือกจะถูกสเปอร์กระชากมาคุมทีมแทนแฮร์รี่เรดแนปเนี่ยที่อาจจะอำลาถิ่นไวท์ฮาร์ทเลนในการนั่งแท่นกุมเหยียนทีมชาติอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ความเป็นไปได้ที่จะกลับไปทำงานกับเชลซีเนี่ยกลับมีมากกว่าเพราะว่างานของอดีตกุนซือปอร์โต้และอินเตอร์มิลานที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เหมือนจะยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าแม้ว่าระหว่างปี 2004 ถึง 2007 เนี่ยจะพาทีมกวาดทุกถ้วยก็คือพรีเมียร์ลีก2สมัย FA 1 สมัยแล้วก็ลีกคัพ2สมัยแต่เจ้าตัวเชื่อว่ามีศักยภาพที่จะพาทีมไปได้ไกลกว่านี้นะครับโดยเฉพาะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ไม่เคยได้สัมผัสก่อนจะผิดใจกันกับโรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมชาวรัสเซียนั่นเองนะครับโดยคนสนิทของมูรินโญ่บอกว่าโชเซ่บอกว่าจะรอดูสถานการณ์ในอังกฤษช่วง 2-3 เดือนจากนี้ ไม่ว่าเรดแนปจะย้ายจากสเปอร์ไปคุมอังกฤษหรือโรเบโตมันชินีอาจจะอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าไม่ได้แชมป์รวมทั้งกรณีของอังเดรบิลัสโบอาร์ตที่จะเอาตัวรอดกับเชลซีได้หรือไม่ทั้ง 3 ล้วนเป็นงานใหญ่สำหรับกุนซือชาวโปรตุเกสที่กำลังจับตามองอยู่นะครับ มูรินโญ่เนี่ยปัจจุบันคุมทัพเรอัลมาดริดเป็นฤดูกาลที่2นะครับโดยพาทีมคว้ามาแล้ว1แชมป์ก็คือโกปาเดเรเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็รับค่าเหนื่อยสูงถึง 12.5 ล้านปอนด์ต่อปีหรือว่าประมาณ 625 ล้านบาทนะครับแต่ว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากับบรรดาสื่อที่วิจารณ์แนวทางการทำทีมแล้วก็แฟนบอลรวมถึงบอร์ดบริหารบางรายด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่มีของจริงๆ ผลงานก็คงไม่ได้ขนาดนี้นะครับสำหรับโชเซ่มูรินโญ่ก็ต้องลุ้นกันครับว่าจะกลับมาคุมทีมไหนนะครับก็มีอย่างเชลซีเอยสเปอร์เอยนะครับรวมไปถึงเป็นไปได้เหมือนกันครับว่าเคยมีชื่อด้วยนะครับว่าอาจจะไปคุมทีมชาติอังกฤษนะครับแต่ว่าดูแล้วน่าจะยากครับเพราะว่าถ้างานทีมชาติเนี่ยมูรินโญ่ถ้าจะรับทีมแรกคงต้องรับโปรตุเกสบ้านเกิดของตัวเองก่อนแหละครับ ทิ้งท้ายกันในเบรกนี้กับเรื่องราวของมูรินโญ่เหมือนเดิมครับเพราะว่าล่าสุดบ่อนรับพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษครับก็มีการเปิดราคานะครับว่ามูรินโญ่จะกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วเรียบร้อยครับผมก็ ความหวังที่จะได้เห็นโชเซ่มูรินโญ่นะครับยอดเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสกลับมาทำงานยังเกาะอังกฤษเริ่มสอกเขามีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆครับล่าสุดบ่อนรับพนันถูกกฎหมายในเมืองผู้ดีหลายสำนักต่างรีบหั่นราคาในอัตราต่อรองเกี่ยวกับการกลับมาของ The Special One ลงแบบฮวบฮาบนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งจะตกเป็นข่าวว่ากำลังหาซื้อบ้านใหม่ในกรุงลอนดอนแบบสดๆร้อนๆนะครับ โดยทางด้านของโบด็อกเนี่ยลดอัตราจ่ายเงินจากเดิมเนี่ยเป็นแทง1จ่าย5กลายเป็นแทง1จ่าย2นะครับขณะที่ Skybet เนี่ยหั่นอัตราต่อรองจากเดิมจากแทง1จ่าย8เหลือเป็นแทง2จ่าย11นะครับก็เรทที่เปิดออกมาเนี่ยยั่วผีพนันที่ว่ามูรินโญ่จะกลับมาหวนรั้งบังเหียนนายใหญ่เชลซีเป็นคำรบที่ 2 ในช่วงซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกับอัตราต่อรองที่ว่ากุนซือฝีปากกล้าจะเข้ามาเสียบแทนแฮร์รี่เรดแนปในฐานะกุนซือคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ในฤดูกาลหน้านะครับโดย Skybet ลดอัตราลงมาเหลือแค่แทง2จ่าย15 ต่อเท่านั้นนะครับทั้งนี้มูรินโญ่เองก็เคยประสบความสำเร็จในอังกฤษมาเยอะแยะมากมายครับยิ่งบ่อนรับพนันลดราคาลงแบบนี้เป็นไปได้สูงมากครับที่อังกฤษอาจจะได้เห็นมูรินโญ่อีกครั้งในข้างสนามของพวกเขาครับผม ก็นี่เป็นข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกในรอบวันที่ผ่านมาครับช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องราวของกีฬาต่างประเทศอื่นๆมาสรุปให้ฟังกันสักครู่เดียวครับผมทาง World Sport SMM TV ครับ